สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า กลางหนาม ข้อท่องจำ บ้างก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสีย จึงไม่เกิดผล มาระโกบทที่สี่ข้อที่เจ็ด อ่านมาระโกบทที่สี่ข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีเฉลยธรรมบัญญัติ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด วันนี้ข้าพเจ้าจะพูดถึงดินประเภทต่างๆต่อไป โดยจะพูดถึงดินที่มีหนาม หนามเป็นอันตรายและจะรัดคอทุกสิ่งที่สัมผัส เมื่อผู้คนดำเนินชีวิตแบบที่ต้องใช้เงินทองเพราะต้องการอวดคนอื่น พวกเขาก็กำลังปลูกพืชบนดินที่มีหนาม เช่นคนเหล่านี้เช่าอพาร์ตเมนต์ซึ่งรายได้ของพวกเขาแทบจะเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับราคาแพงที่พวกเขาซื้อไม่ไหว และก่อหนี้โดยไม่จำเป็น เพียงเพื่อดำรงชีวิตแบบหลอกลวงของพวกเขา เมื่อท่านใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยท่านก็กำลังเอาเงินไปใส่ในดินที่มีหนาม สุภาษิตกล่าวไว้ว่าจงตัดเสื้อให้เหมาะสมกับผ้าของท่าน ท่านที่รักท่านต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตตามฐานะของตัวเอง และไม่ตัดสินใจใช้ชีวิตตามทรัพยากรที่ท่านไม่มี บางคนก็ติดกับดักนี้ เพราะกลุ่มของเพื่อนของเขา พระคัมภีร์กล่าวว่าความสุขเป็นของบุคคล ผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม สดุดีหนึ่งบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง หากท่านมีเพื่อนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่นับค่าใช้จ่าย ท่านอาจทำตามและลงเอยด้วยหนี้สิน หนามยังหมายถึงสิ่งที่ทำให้กระเป๋ามีรู เมื่อชาวอิสราเอลกลับมาจากการถูกเนรเทศในบาบิโลน พวกเขาเริ่มสร้างวิหาร และในบางจุดพวกเขาหยุดและมุ่งความสนใจไปที่การสร้างบ้านและอาณาจักรของพวกเขาเท่านั้น ฮากายตำหนิพวกเขาว่าเห็นแก่ตัวและประมาทเรื่องพระนิเวศของพระเจ้า โดยบอกเขาว่าพวกเขาจะไม่มีวันพอใจกับสิ่งที่พวกเขามี เพราะทัศนคติของพวกเขาฮากายบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงหก พระเจ้าจะไม่ประทานปัญญาของพระองค์เพื่อความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน แก่ผู้ที่กินทรัพย์สมบัติที่พระองค์ประทานให้พวกเขาตามตัณหาของตน หากท่านสนใจแต่ตัวเองท่านก็กำลังทำให้พื้นดินของท่านเต็มไปด้วยหนาม เพราะความเห็นแก่ตัวทำให้พระพรของพระเจ้าที่ประทานให้แก่ชีวิตของมนุษย์หายไป หลายคนอธิษฐานและอดอาหารเพื่อความก้าวหน้าทางการเงิน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้รับปัญญาทางการเงินสำหรับความก้าวหน้าดังกล่าว เพราะพระเจ้าไม่สามารถวางพระทัยพวกเขาได้ว่าจะไม่ผลาญทรัพย์สมบัติที่พระองค์ประทานให้พวกเขาตามตัณหาของตน พระเจ้าสามารถวางพระทัยท่านได้หรือไม่ว่าจะยังคงให้พระองค์มาก่อน หลังจากที่พระองค์ได้อวยพรทางการเงินแก่ท่านแล้ว ท่านยังดูแลอาณาจักรของพระองค์เมื่อท่านไปถึงจุดหมายทางการเงินที่ท่านต้องการหรือไม่ ท่านที่รัก ทูลขอให้พระเจ้ากำจัดเจตคติใดๆที่มักจะขัดขวางพระพรของพระองค์ในชีวิตของท่านและสัญญากับพระองค์ว่าท่านจะให้ความสำคัญกับพระองค์เป็นอันดับแรกเสมอ เพื่อที่พระองค์จะสามารถเทพระพรของพระองค์มาสู่ท่าน ข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดสำรวมใจข้าพระองค์และขจัดทัศนคติที่ยุ่งยากทุกอย่างที่จะทำให้ข้าพระองค์ไม่สามารถเข้าถึงปัญญาของพระองค์สำหรับความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินได้ในพระนามของพระเยซู